YimYamFamily สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูยิ้มหนูสวัสดีค่ะ
หนูยิ้มกับหนูแย้มนะคะ แม่ปุ๋ยนะ มาชวนทำน้ำผักผลไม้ปั่นนี่เลยค่ะ
ว้าว
วันนี้แม่ปุ๋ยมีทั้งผักสลัดหลาย ๆ แบบ มีแครอทมีผลไม้ต่างๆหนูยิ้มหนูแย้มรู้จักผลไม้อะไรบ้างคะ
แก้วมังกร
แก้ว
แย้มเริ่มจาก
แก้ว
วันนี้แก้วมังกร
อันนี้เลยนะคะ
เริ่มจากอันนี้
สีแดงเลยนะ โอเคค่ะ
มะม่วงองุ่นสับปะรดแอปเปิ้ลเขียว
มะยงชิด
มะยงชีสโยเกิร์ตกล้วย
แก้วมังกรสี
แก้วมังกร อะโวคาโดแอปเปิ้ล
เดี๋ยวนะคะจะให้แต่ละคน
แต่บางคนอาจจะทำสมูทตี้
เลือกหยิบผักผลไม้ที่ตัวเอง
แย้มเลือกก่อนได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะที่ตัวเองอยากจะนำมาปั่นนะคะ ผักอย่างคุณจะต้องใส่2ชนิด
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
โอเคค่ะหนูแย้มจะเริ่มเป็นคนทำคนแรกนะคะ
นี่จะใช้แก้วเพื่อผสมค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคหนูยักษ์จะใส่อะไรบ้างคะอธิบอกด้วยนะคะ
ต้องบอกด้วยนะคะ ใช่น้องๆจะได้รู้
mango มะม่วงค่ะ
โอเคค่ะมะม่วง
grape
เห็นกัน โอ้
องุ่นและอันนี้คืออะไรไม่รู้
<laughs> เสาวรสค่ะ
สับปะรดในภาษาอังกฤษยังไม่รู้พูดยังไงแอปเปิลเขียว
ค่ะ โอเคค่ะ
<laughs> โอเค
อะโวคาโด กล้วย
กล้วยยกให้เพื่อนๆดูตอนนี้มีอะไรบ้าง
เดี๋ยวมาชิดเยอะ โยเกิร์ตอีกหนึ่ง แบบนึงแอมจะใส่ผักอันนี้
ได้เลยค่ะมาตรงนี้
ลงไป
โอ้โห
แล้วก็อีกช่อหนึ่ง
โอเคค่ะ
พอแล้ว
ดูสีสันค่ะเป็นยังไงบ้างคะ เดี๋ยวเราจะเทลง
เดี๋ยวลอง
ขอใส่แครอทหนึ่งอัน
ไปแล้วนะคะ
อ่ะ
โอเคนะ ตรงนี้นะ
อ่า
อันนี้เป็นน้ำเปล่าเฉยๆนะคะ
อือหือ
ค่ะ
ปั่นได้เลย
หนึ่ง
เป็นยังไง
สองสาม
สีจะเป็นยังไง
โอเคให้ดูสีก่อนนะคะ
นี่มันมีเมล็ด
โอเค
แบบนี้เลยนะคะ หน้าตาที่สวยๆให้ดูนะ
<laughs> หนูคิดว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ทุกคนดมกลิ่นก่อนนะคะ หอมมัน
เปรี้ยวนะ
อร่อย
ๆพี่ก้อง
อร่อย
อร่อย
จริงเหรอ อร่อยจริง
อร่อยนะอร่อยยอมรับว่าอร่อย
กินง่าย
อืม
ลื่นคอ
อืม
เห็นแบบนี้ไม่ได้เป็นกากๆแบบนี้เลยนะคะ
อืม
ต่อไปเป็นคิวของหนูยิ้มนะคะ หนูยิ้มเริ่มด้วยอะไรคะ ต้องบอกเลยนะ
บอกได้นะคะ
เปิ้ล
แล้วก็หยิบวางอย่างนี้
ไม่เอาอะโวคาโดเหรอ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เวลาตักแอปเปิลเขียวหนูยิ้มตั้งยกอย่างนี้ค่ะให้พี่ก้องดูด้วยใช่จับไว้อย่างนี้นะ
อ๋อมีแอปเปิลเขียวแอปเปิลแดง
ใส่โยเกิร์ตด้วย
ยกอย่างนี้ค่ะใช่ต้องยกไว้
อ่ะดู มีโยเกิร์ตด้วย อ่า
ใจเย็นนะใจเย็นโอ
อะไรอีกคะ
้
อร่อย
แครอท
สองใส่ต้องใส่อย่างกี่อย่างคะ
3 ชนิดแล้วนะ
อ่า
หนูต้องใส่ผัก 3 ชนิด
เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วแล้วก็จะเทลงไปเลย
อ๋อหนูยิ้มใส่แค่นี้ใช่ไหมผลไม้ต่าง
ใส่โยเกิร์ตเพิ่มได้ไหม
ได้เลยค่ะ
ๆอ่ะโอเค
ค่ะหนึ่ง
วี
สอง สาม
โอ้ สีชมพูเลยอ่ะ
ว้าว
ยังอยากได้ สีชมพู
นี
สีนะคะก็จะออกมาเป็นแบบนี้
ยิ้มข่อชิมก่อนนะ
ว้า
ยิ้มขอชิมเพิ่งบอกนะว่ามันรสยังไง
อ่ะให้หนูยิ้ม โอเค
โอเคให้เรายิ้มชิมก่อน
แหละ
อ่ะเนี่ยทำไมเนี่ยแล้วอ่ะลองชิมทุกคนลองชิมดู
ลองชิมดู เพราะว่าอะไรไหมคะหนูยิ้มใส่ผลไม้ที่เป็นแบบ
ยิ้มไม่ได้ใส่สับปะรด
ใส่ผลไม้ที่มันเป็นแบบแข็งๆเกิน
สีสวยเนาะแต่ไม่อร่อยเนาะ
สีสวยนะ <laughs>
ถ้ายิ้มใส่กล้วยอะโวคาโดด้วย
โอเคเดี๋ยวเราเตรียมเดี๋ยวพ่อบอมทำดัง
ตามพ่อบอมแล้วนะคะตอนนี
โอเคจุดป้ระสงค์พ่อบอมคืออยากให้มันมีความอร่อยและ smooth ปากที่สุดหนึ่งเลย อะโวคาโดเพราะว่ามันดูมีประโยชน์มากและที่สำคัญคือนวลนวลหน่อยแต่มีความหวานก็คือกล้วยแล้วก็
แล้วก็
องุ่นเพราะอันนี้คือหวานเลยอยากจะเติมความเปรี้ยวเข้าไป ก็คือมะยงชิดมีความเปรี้ยวนะ
ทำไมต้องใส่ผัก3อย่าง4อย่าง
แต่อยากได้กลิ่นหอม ก็คือ
กลิ่นของมะม่วง
มะม่วง
เต็มแล้วนะ
ยังอยากได้ความเปรี้ยวอีกและความหอมก็คือไอตัวนี้ จะเอาน้ำมันอย่างเดียว
เอาแต่
ผักนี่คิดว่าไม่น่าเป็นอะไร อ่ะใส่หมดเลยผัก คราวนี้เราจะใส่แล้วนะครับ
เลยนะคะ
แล้วใส่น้ำ
โอเค
แล้วก็หมุน เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ เดี๋ยวลองดูเขียวๆเลย
โอ้โหโอ้โห
ค่ะนะ ไม่ได้นะ
ให้หนึ่งแย้มชิมดูก่อน
เอ้ ยหนูยิ้มมาทางนี้มาชิมโชว์หน่อย หนูยิ้มอ่ะ
เปรี้ยวมันเปรี้ยว
เปรี้ยว ให้แม่ปุ๋ยชิมดู
ตามแม่ปุ๋ยบ้าง
แม่ปุ๋ยชิมนะ
แล้วเดี๋ยวจะตามแม่ปุ๋ยใส่บ้างยิ้มอยากจะใส่ต่อแม่ปุ๋ยค่ะ
ถือว่าโอเคเลยเนื้อมันจะแบบ smooth แบบนี้นะคะต้องรอแม่ปุ๋ยเป็นคนสุดท้าย
นวล เดี๋ยวรอสูตรแม่ปุ๋ยของเด็ด รอดูนะครับ
โอเค ตามแม่ปุ๋ยบ้างแล้วนะคะแม่ปุ๋ยจะใช้
เฮ้ย
กล้วย
ใส่หลายอย่างอ่ะฮะ
แล้วก็ขอเป็นองุ่นนะคะ
ด้วยลงไปแล้วนี่ เพื่อความหวาน
ค่ะขอเป็นแครอทนะคะ แล้วก็
อันนั้นผักอะไรที่แม่ปุ๋ยเด็ดออกมาเนี่ยคือผักอะไร
ฝั่งนี้ค่ะ แม่ปุ๋ยไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่มันเป็นแบบพวกสลัดอะค่ะตระกูลสลัดมีแบบนี้นะคะของแม่ปุ๋ย
ผักอะไรไม่รู้ไม่แน่ใจ
นี่แล้วก็เทลงไปเลย
ดูนะ โอ้ โห
แม่ปุ๋ยชิมก่อนแม่ปุ๋ยชิมก่อน
แม่ปุ๋ยต้องชิมก่อน ชิมนะคะ
ยิ้มเป็นยังไงคะหนูยิ้ม หนูยิ้มบอกใส่มา
อร่อย
หนูแย้มบอกว่าอร่อยของแม่ปุ๋ยมีความหวานนะคะ หนูแย้มหมดเลยหนูแย้มหมดเลยเนี่ย
ว้าว
ของแม่ปุ๋ยนะ
คราวนี้ให้หนูยิ้มแย้ม
ว้าว
ตักใส่ถ้วยของใครของมันก่อน
ได้เลยค่ะ
อย่าเพิ่งปั่น
ยังปั่นเองละกัน
โอเคค่ะ
ยังใส่น้ำ ทำสูตรเองนะขอขยับหน่อยได้ไหม
นี่ใส่แก้วเดียวก็พอโอ้ไม่เยอะมากไม่เยอะมากโอ้โห เฮ้ยสีอะไรนะ ชิมรสชาติดูสิคะ เป็นไงคะ
ชิมดู
อร่อย
ชิมดูยิ้มหวาน
หวาน
อร่อย
อ่ะกินให้หมดเลย
ของหนูยิ้มบ้างเดี๋ยวของหนูยิ้มเดี๋
เดี๋ยวให้
ยวล้างก่อนตาหนูยิ้มแล้วตอนนี้
มาหนูยิ้มหนูแย้มขยับไปตรงนู้นได้ไหม
หนูยิ้มโชว์หน่อยค่ะ
มีมะยงชิดมีแอปเปิ้ลมีอะโวคาโดมีกล้วย มีองุ่น
ปิดฝา
โอ้จะสีอะไรนะ
โอเค
โอ้
โอเคอ่ะลองชิมดู
หนูยิ้มลองชิมดูสิ เป็นยังไงคะรสชาติ
ไม่อร่อยเหรอ
เอาไปปุ๋ยชิมดูสิ
มันจะออกเปรี้ยว
เปรี้ยวเนาะ
เปรี้ยวๆมากกว่า
แสดงว่ามะยงชิดอันนี้มันเปรี้ยว
มะยงชิด คือแม่ปุ๋ยนะคะก็อยากให้หนูยิ้มหนูแย้มอ่ะเขามีส่วนร่วมสนุกไปกับการทำผักและก็น้ำปั่นเขาก็จะได้แบบเนียนๆกินผักผลไม้ไปด้วยงั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย